ฮัลโหลสวัสดี ผมมีอะไรจะอวด มันคือ bi metal heatbreak แปลไทยก็ heatbreak โลหะคู่ ไม่ มันไม่ใช่ sex toy มันคืออะไหล่ของเครื่อง 3d printer มันทำหน้าที่แยกฝั่งร้อนกับฝั่งเย็นออกจากกัน คือเรื่องมีอยู่ว่าระหว่างที่ผมช้อปปิ้งในเว็บจีน ผมก็ไปเจอมัน ร้านเขาบอกว่ามันทำความร้อนดีแบบปกติ วันนี้เราเลยจะมาลองกัน อันนี้เทียบกับแบบสแตนเลสที่แถมมากับ hotend นะ เหมือนนัน bimetal มันจะยาวกว่านิดนึง นอกนั้นก็น่าเหมือนกันหมด น่าจะเปลี่ยนใส่ได้เลย เดี๋ยวเราประกอบใส่เครื่องนี้ ขั้นแรกเลยเราก็ต้องเปิดความร้อนหัวให้พลาสติกมันละลายก่อน พอมันละลายแล้วเราก็ขัน nozzle ออกได้ ของผมจะเปลี่ยนแค่ heatbreak ผมต้องแกะออกหมดเลย มีปัญหานิดหน่อย พอดีไอ้ heatbreak อันเก่ามันติดกับ heatsink สงสัยรอบที่แล้วตอนผมประกอบผมประกอบมันแน่นไป ตอนนี้แม่งขันไม่ออกเลย ผมลองเอาคีมหนีบลองเปิดความร้อนแล้วก็ไม่ออก เดี๋ยวผมลองงมต่อแล้วมาทำต่อ ผมแม่งโคตรฉลาดอยู่ดีผมก็ปิ๊งไอเดีย ถ้ามันติดฝั่ง heatsink เราก็แค่ขันอีกฝั่งหนึ่งให้มันแน่นกว่าฝั่งที่มันติด มันก็จะติดอีกฝั่งหนึ่งแทน ผมก็เลยขันฝั่ง nozzle ให้มันแน่นกว่าฝั่ง heatsink แล้วคราวนี้มันก็เลยติดฝั่ง nozzle แทน ผมแม่งโคตรสุดยอด โอเค ผมเปลี่ยน heatbreak เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็กำลังประกอบคืน ประกอบคืนก็ไม่ยากก็เหมือนแกะออกเลย แค่ทำตรงข้ามกันประกอบเสร็จแล้วก็อย่าลืม hot tighten ด้วย ก็คือขัน nozzle ให้มันแน่นตอนที่มันร้อน พอพิมพ์มันจะได้ไม่รั่ว ก็คือเราเปิดความร้อนหัวให้มันร้อนกว่าที่เราพิมพ์ปกติ สมมติปกติผมพิมพ์อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบ เนี่ย ผมก็เปิด สองร้อยหกสิบ เลย แล้วก็ขัน ก็เวลาขันก็ระวังด้วย ให้ใส่ถุงมือใส่อะไร ก็ระวังด้วยครับ จับอะไรร้อนๆ โอเค จะเสร็จแล้ว ดีใจมาก เดี๋ยวจะได้ลองพิมพ์แล้ว ผมลองเอาเส้นใส่แล้วเส้นก็ออกปกติ เดี๋ยวเราไปลองพิมพ์กัน โอ้ยจะบ้าตาย หัวมันชิดฐานเกินผมลืมปรับระยะห่างหัว อันนี้พิมพ์ได้แล้วกำลังพิมพ์ test อยู่ เส้นผมจะใช้เส้นแบบ filament ของผมเอง ถ้าใครไม่เคยลองก็ไปสั่งมาลองนะครับ ในที่สุดก็ถึงเวลาที่เรารอคอย เราจะมาเทียบกันว่าพิมพ์สวยขึ้นไหม ไฟล์เราใช้ไฟล์เดียวกันเส้นเดียวกันเครื่องเดียวกันต่างกันแค่ heat break อันนี้อันเก่า heat break เก่า ก็มีสติงนิดนึง อันนี้ bimetal เอาจริงแม่งไม่ต่างกันเลย ดูด้วยตาเปล่าแทบไม่ต่างกันเลย ก็ เฮ้อ ผมเก็บมาแล้วเสียดายตังค์ เอ่อผมว่าถ้าเครื่องเป็น all metal อยู่แล้วอะ ถ้าจะซื้อมาเปลี่ยนผมว่าไม่น่าคุ้มมันไม่ค่อยต่างขนาดนั้น แต่ ถ้าใครอยากอัพเป็น all metal เพื่อจะพิมพ์พวก high temp แบบ เอ บี เอส Nylon เงี้ยผมว่าก็น่าสนนะ ซื้อมาแค่ heat break อันเดียว แล้วก็เปลี่ยนแค่ heat break อันเดียวไม่ต้องซื้อมาทั้ง hot end ใหม่ เอ่อ ใครอยากได้มาลองก็ ไปซื้อร้านผมได้นะครับ เพราะว่าผมซื้อมาเผื่อเยอะเลย ไม่น่าได้ใช้